อ่าถ่ายถ่าย เอาถ่ายให้ผู้จัดการ
เอาก็ถ่ายบอถ่ายรูปกันเนี่ย เอฟ ซี ตินะลูก
เอฟ ซี
นี่ว่าจะได้
เอฟ ซี มะเดี่ยว ตอนนี้อยู่ หลังเวทีแล้วครับ เยี่ยมกว่า
โอ้ยคนก็ได้หัวพอไปขี่มานี่ก็ได้ จ่ายมันไปละ
ได้เรียบร้อยแล้ว
นี่ของแท้มาแล้วพ่อโจเดี๋ยว
เอาสวัสดีครับผม
ถ่ายรูปนะครับบอส
ขอสักภาพนะ
ถ่ายถ่ายแล้วไปถ่ายแล้ว
ถ่ายแล้วถ่ายแล้ว
เอาพี่น้องเข้าไปกับบอส ขออนุญาตผู้จัดการไทยนะครับ
เอาไล่เด้
บอบอลยังโตหน่อยเลย
เออผู้บอสโจตัวหน่อย
รหัสด้วย
เออเอาต่อเอาต่อคือแล้ววะ
หนึ่งสอง
ครับบอสครับ
ครับ
ครับ
ผ่านได้ครับ
ครับผม
รถกำลังมา
รถเด้อรถเด้อ
อ่าสุดยอดเลย
อันนี้สี่ทุ่มเลียดๆจักหน่อย
แมนแมนหรือยังไงก็ได้ดอก
เฮ้ยเด็ดเบิ่งเบิ่งคนให้อยู่
สี่ทุ่มกว่าพุ่นละ อ่าอ่าอ่าช่วงช่วงพีคพุ่นละ
เออ บอกแล้วเนาะ เอฟ ซี วรชัย เอฟ ซี พี่เขมครับโอ้
ครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ เอฟ ซี พี่เขมกับมนชัย ปูสาดนั่งคัง นี่แหละครับทางถนนนี่แหละครับด้านนี้เป็นหมอชิด
เขาไม่ยามนะฮะ
สถานีขนส่งหมอชิด
เขาไม่ยามนะฮะ
กินข้าวบ่แต่ยังกินได้
กินบักที่ดา
ฮะ
เอาบ่
อะไรครับซีดาซีดา
ฝรั่งฝรั่ง บักที่ดาทำไมเขาไปยามนะฮะ
แจ้งนะ ทางรถปฐมบันเทิงศิลป์นี่แหละพี่รองนี่แหละเวทีเฮา ทำการแสดงมาเลี้ยงนี่แหละครับ สวัสดีครับ ให้เพิ่นมาแต่งตัว
สวัสดีครับ
แจกแจกแจกวัวแจกมอไซค์ แจกเงินสดแจกเงินสด แจกแจกแจก
เสียนุ่นนี่แจกก็จ้ะ
แจกเสียนนท์
บ่แม่นหมายความว่าเสียนุ่นสิเพิ่มสิเพิ่มรางวัลบ่นะ
อ๋อ
เสียนุ่นจะเพิ่มสร้อยทอง
เพิ่นเพิ่นประกาศพนันเพิ่นประกาศพนันแล้ว เพิ่นประกาศพนันแล้ว
แต่ว่าเสียนุ่นจะเพิ่มสร้อยทองเพิ่มงัว
เออเดี๋ยวสี่เนาะ
เนาะ
เออ
มันเป็นว่าแจกเสียนุ่นบ่แม่นเด้ พอน้องยังไม่ได้หนาเลยเนาะ
มางานหลับเชื่อนี่บรรยากาศนี่มีความสุข
สวัสดีพี่น้องครับมามาเบิ่งแค่มือนี้หมอ
ผมมีความสุขยังไง
สดชื่น
ชิดมาตอนนี้เห็นยังแล้ว
เอากาแฟมาให้ข้าเจ้าน่ะ
พรุ่งนี้กี่โมงคะ พ่อนนท์
เก้าโมง
เก้าโมง
เป็นจะหักอีหลีนิดหน่อยนี่
มีความสุขสดชื่น
ผู้จัดการคอยได้นอนไปนี่หามอง
ฮะ
ตาตาแบบ
บ่แมน
อันนี้ได้นี่มีอย่างไหนได้นี่
ตามันเป็นจังซี่เองถ้ามางานรับเชิญผสมตามันสิเป็นจังซี่
โค้กใส่น้ำแข็ง เห็นปะ
จ้ะ ให้มันให้มันจบไปเลย ให้มันตายกันไปตรงนี้เลย
จะไปเลย
น้ำ
น้ำ
ผึ้งมะนาว
น้ำผึ้งมะนาว
อ๋อ น้ำผึ้งมะนาว
น้ำผึ้งมะนาวอุ่น
น้ำอุ่น ตอนแรกมันห่อนอยู่จ้ะ แต่ว่าเป็นอย่างคืออุ่น
เอาเว้ย
ไปค่อยอุ่น
แม่นอยู่
ตอนแรกซื้อมา
ตากแดด
ตอนแรกซื้อมามันห่อนเด้ วันที่นี่มันอุ่นไหม แต่ตอนแรกมันห่อนเด้จ้ะ ซื้อมาซื้อเก่ามันเที่ยงได้บ่นี่
หมดประหยัดบ่
ซื้อแบบห่อนไหม
แม่น
เวลามันอุ่น
ดีครับสวัสดีครับ
เอามัน